สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะหมอโบนะอยู่ที่สาขาพระราม3นะคะ สาขาในกรุงเทพนะคะ มีที่เดียวสาขาพระราม3แล้วก็อยู่กับคนไข้นะคะ คือพี่แอนนั่นเองสวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอนพี่แอนมาจากประเทศไหนหรือว่า
สวัสดีค่ะ
มาจาก
มาจากสวีเดนค่ะ
อ๋อมาไกลมากๆเลย ให้พี่แอนแนะนำตัวนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อสเรนาคอสันค่ะ ตอนนี้มาจากสวีเดนค่ะ มา holiday นะคะ ก็อยากจะมาเติมความสวยความงามนะคะ ก็เช็คจากรายการหลาย ๆ ที่ก็คือ ได้อยากให้ทำแล้วมีความปลอดภัย100%นะคะ
อืม
เพราะ แล้วก็อยากจะ มั่นใจ ในใบหน้าที่สดใส แล้วก็ อยากจะเป็นสาว2,000 ปีนะคะ
อืม
<laughs> โอเค
เป็นคนสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าใช่ดูจากบุคลิกแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วนะน่าจะเป็นคนทาครีมไหม
ค่ะ ค่ะใช้บำรุงค่ะ
ทาบำรุงชอบแต่งหน้า
ค่ะ
ชอบดูแลสุขภาพออกกำลังกายด้วยไหม
ออกกำลังกายทุกวันค่ะ
โอ้ออกกำลังกายทุกวันเป๊ะแบบนี้นี่ทำไมถึงมาหาหมอโบคะพี่แอน
ก็มันมีการที่แบบ ใบหน้าที่ มีความ นิดหน่อยตกหรือว่าหย่อนคล้อยนิดหน่อยก็คือมาเพิ่ม
อืม
ก็คืออยากดูแลตัวเองเพิ่มอะไรที่มันตกเนี่ยอยากให้มันยกขึ้นอะไรประมาณนี้นะโอเคเข้าใจเลยงั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยกับคุณผู้ชมเลยนะคะตอนนี้หมอโบกำลังจะประเมินหน้าคนไข้รูปหน้าคนไข้ว่าเราทำจุดไหนเราไม่ต้องทำเยอะเราทำนิดหน่อยแต่ว่าผลลัพธ์มันเยอะอย่างเงี้ยค่ะคือมีผลทำให้เขาดูดีขึ้นในแบบที่เราเติมนิดนิดหน่อยหน่อยพอเพราะว่าคนไข้ได้ดูแลตัวเองมาระดับหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะเรียกว่าออกกำลังกายเกือบทุกวันเลยเนาะ
เติมค่ะเพิ่มค่ะ ค่ะ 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 ค่ะทุกวัน
ทุกวันเลยด้วยนะคะแล้วก็เรียกว่าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีแดดจ้าด้วยก็คือ
ค่ะ ค่ะ ความเย็นตลอด
อยู่ต่างประเทศเย็นตลอดเลย
ค่ะ อยู่มา11 ปีแล้วค่ะ
ใช่งั้นเรามาประเมินรูปหน้าอันสวยงามของพี่แอนกันนะคะขออนุญาตพี่แอนนะคะนิดนึงพี่แอนใจดีมากนะวันนี้
ขอบคุณค่ะคุณหมอก็ใจดีค่ะ
Live สด
และใจเย็นน้องๆน่ารักทุกคนค่ะ
น้องๆน่ารักทุกคนขอบคุณเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่เห็นหมอทำเช็ดบริเวณตรงนี้นะคะหมอทำความสะอาดนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ได้ทำความสะอาดโดยการใช้ ยาฆ่าเชื้อระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ เช็ดเกี่ยวกับ บริเวณที่หมอบล็อกยาชาไป แล้วมาดูพร้อมกันว่าเคสนี้จะทำอะไรถึงจะสวยนะคะ จากในกล้องน่าจะเห็นจะๆเลยแหละหมอว่าเห็นจะๆเลยนะคะ เวลาที่มันมี contrast มืดกับขาวอะในกล้องอาจจะเห็นชัดว่ามันมีเรื่องของใต้ตาตก แก้มร่องแก้มน่าจะชัดกว่า คนน่าจะมองพี่แอนจากรูปหน้าตาใต้ตาจนไปถึงปากคนน่าจะซูมอยู่ตรงนี้นะคะบางคนไม่ได้ดูตรงนี้เลยนะคะบางคนก็ไม่ได้ดูตรงนี้เลยนะคะบางคนเนี่ยดูแค่ตรงนี้เองนะคะก็คือตรงกลางหน้านะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่แอนยิ้มเนี่ยจะเป็นคนที่ดึงดูดนะคะลองยิ้มดูจะเป็นคนที่ดึงดูดคนจะมองที่พี่แอนยิ้มด้วยแล้วก็จะมองตาด้วยฉะนั้นจุดเด่นของพี่แอนจะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้เลยดังนั้นหมอโบเนี่ยก็เห็นเลยว่าตรงนี้มันยังมีความบกพร่องหรือว่าความหย่อนหน่อยนะคะอยากจะดูแลตรงนี้ให้เป็นพิเศษนะคะตรงอื่นถือว่าดีแล้วนะคะอยากแค่ดูแลตรงนิดๆตรงนี้หน่อยๆนะคะเพื่อให้เป็นพิเศษนิดหนึ่งนะให้ดูดีขึ้นแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเยอะเราไม่ต้อง ทำเยอะมากนะสำหรับพี่แอนนะหมอโบแค่อยากจะเก็บตรงนี้ให้นะคะเขาก็สวยแล้วนะคะเนี่ยดูเด้งเลยถ้าเทียบกับอีกข้างหนึ่งถ้าทำแบบนี้ได้นะคะอีกข้างหนึ่ง นี่คนละแบบกันเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบนี้แหละนะคะให้คุณผู้ชม กดไลค์ให้หมอโบนิดนึงนะคะวันนี้เราจะเติมเต็มในระดับของการยกหน้านะคะซึ่งการยกหน้าอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษนะคะในการที่ยกแค่บริเวณใต้ตาแต่เรียกว่าการยกหน้าได้นะคะตามไปดูกันนะคะหมอขออนุญาตใส่แมสนิดนึงพี่แอนมีอะไรกังวลไหมตอนนี้
ตื่นเต้นไหมเอ่ย
อ๋อไม่มีค่ะ
เนาะ
ค่ะจะสวยกับสวีเดนค่ะ
เอาไม่กังวลเลยเหรอเนี่ยลงเข็มแล้วนะ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> อยากจะสวยกับสวีเดนอย่างเดียวเลย
ค่ะตื่นเต้น ในขอรับตากันลงเข็ม
อ๋อ
กลัวเข็ม
เอาเข็มนะจะบอกพี่แอนว่าโชคดีนะหมอใช้เข็มทู่นะคะเข็มทู่ก็ไม่ได้เรียกว่าเข็มแล้วนะคะเรียกว่าเข็มปลายทู่ก็คือมันแบบ
ค่ะ
มันไว้เติมเต็มนะคะฉะนั้นเนี่ยประมาณเนี้ยแบบเบาๆประมาณนี้นะคะแค่นี้ลองลืมตานะลืมได้เห็นไหมไม่น่ากลัวไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ลืมตาค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะตอนนี้หมอโบก็แค่เติมเต็มตัวไฮยานะคะไฮยาลูรอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไฮยาลูรอนคืออะไรนะคะลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะหมอโบ
แอนมองข้างบนนะคะ มองขึ้นข้างบนนะ
ค่ะ
มองคนข้างบนหมอจะได้เห็นร่อง
อ่า กระพริบตาได้ค่ะ
เยี่ยมเลย นะคะ
กระพริบตาได้ปกตินะคะ แต่ว่าให้มองบนไว้นะ
นี่เรียกว่าการเติมเต็มบริเวณใต้ตานะคะ ซึ่งใช้เทคนิคของการ lifting นะคะในการยกนะคะยกนะคะ แล้วเราไปดูผลลัพธ์ของการยกกันว่ามันจะยกได้มากน้อยแค่ไหนนะคะยกได้ทั้งบริเวณหน้าร่องแก้มจริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้าจับใต้ตาตอนนี้นะคะมีความหย่อนๆนะคะมีความ ถ้าดึงออกมาได้ก็น่าจะประมาณ2 เซนนะคะตอนนี้ มีความหย่อนคล้อยบริเวณใต้ตาค่อนข้างสูงนะคะ แม้ว่าจะดูแลตัวเองดีแต่ว่า ใต้ตาเนี่ยจะไปก่อนเลยไปตั้งแต่วัย20แล้วนะคะบางคนมีตีนกาตั้งแต่วัย20เลย20ปลายๆเริ่มมีแล้วนะคะ ใต้ตาจะเป็นอะไรที่ต้องดูแลรักษา
เกิดจากสาเหตุอะไรอะคะคุณหมอ
ขนาด หลายๆสาเหตุเลยนะคะเพราะว่าตาเนี่ยเป็นอะไรที่เรา movement หรือว่าขยับอยู่ตลอดเวลา คือเรายิ้มนะตาก็พับนะ บางคนหน้าแห้งนะก็จะมีริ้วรอยเร็วนะคะ บางคนขยี้ตาเป็นภูมิแพ้นั่นก็จะทำให้มีความเป็นริ้วรอยสูงมากกว่าคนที่ไม่เป็นภูมิแพ้นะ คือภูมิแพ้แบบที่จะต้องขยี้ตานะ พี่แอนมีเรื่องของภูมิแพ้หรือขยี้ตาบ้างไหม
คือมีค่ะเพราะว่ามีเป็นบางครั้งค่ะคือลอกตามาเป็นต้อกระจกค่ะ
อ๋อ เป็นเรื่องของ
เป็นบางครั้งค่ะ
ตาต้อกระจกแล้วเกิดจากอะไรตอนนั้น
คือเกิดจากว่าแสงแดดจัดนะคะเพราะว่าข้างล่างเป็นจุด
แสงแดด
คือมันจะมัวค่ะ
อ๋อ ตากแดดด้วยเหรอคะพี่แอน
ไม่ตากค่ะอากาศเย็นค่ะแต่ว่าคือตากแดดจากบ้านเราไปนะคะตอนไปอยู่ต่างประเทศนะคะ
ตากแดดไหม
อยู่ตากคือตากจากบ้านเราเมื่อก่อนยังไม่ได้ไปเมืองนอกนะคะก็คือยังไม่ได้ไปต่างประเทศก็คืออยู่เมืองไทยแดดจัดหมอก็บอกว่าแดดจัดค่ะพอดีต้อกระจกขึ้น
อ๋อ
แล้วก็คือลอกข้างซ้ายรู้สึกว่าจะสองครั้ง สองครั้งหนึ่งครั้ง แล้วก็กลับไปก็จะไปเช็คตอนนี้ก็ใส่เลนส์ก็เปลี่ยนเลนส์ตาให้ใหม่
มีโอกาสไปเปลี่ยนเลนส์ตาใหม่เนาะใช่ไหม
ก็คือเขาจะ
โอเคเขียนแบบนี้
ค่ะ
โอเคนะคะ ถ้าเทียบตอนนี้นะยังไม่หมดหรอกนะคะ แค่ไปเสี้ยวเดียวเองนะ ประหยัดดีเหมือนกันเนาะ นะคะ ถือว่ายกดีได้ ยกได้ดีเลยนะ อันนี้แค่เติมไปแค่1 ใน 4เองนะ
วันนี้มาทำกับคุณหมอโบเลยนะคะคือมากับหมอตัวจริงเลยค่ะมือเบามากค่ะ
ดูไม่เจ็บเลยนะสามสี่หนึ่งฟ้า
เห็นออกรายการทีวีออก ค่ะรู้สึกว่ามั่นใจค่ะ
เดี๋ยวเราจะเก็บทางนี้กันนะคะ จะเห็นไหมว่าเวลาที่เราเติมนะ ไม่ได้เติมให้หน้าใหญ่นะคะ ทางหน้าข้างนี้ใหญ่กว่าอีกนะ เดี๋ยวเราจะเติมแบบนี้นะ ให้หน้าดูเฉียวนะ เนี่ยแหละประมาณนี้แหละนะ เซเลบดาราก็ประมาณนี้แหละ ไม่หนีไม่พ้นทางนี้แน่นอนนะ เติมขมับเต็ม
อืม
เติมหน้าผากเต็มนะ รวยๆเนาะโอเค
อืม
อ่ะ
อ่า
ขอ
มียาชา
ยาชานิดนึงนะ หลับตา สู้ๆนะ ตรงนี้หมอบอกว่าเติมหางตาเฉยๆนะคะ
อ่า
อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใต้
มีคอมเมนต์ไหม
ดวงตานะคะ เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับผิวหนังล้วนๆนะ ล้วนๆเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบริเวณข้างในดวงตานะ บางคนบอกกลัว โอเค ใช่เลยคนดูกลัวนะ คนเติมไม่กลัว นิดหนึ่งนะ ผ่อนคลายนะคะ ตรงนี้เป็นตัวยกนะคะ จุดที่ยกได้เลยแหละ ฉะนั้นเราใช้จำนวนไปน้อยมากเลย <laughs> ยังเหลืออยู่เลยนะคะ โอเค เยี่ยมเลยนะ แค่นี้เอง เปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวยังไม่หมดนะ ขอกบอีกนิดหน่อยนะ ไอ้ริ้วๆมันยังมีอยู่นะ ขัดตาหมอนิดหน่อยนะ บริเวณที่เป็นแบบเส้นเล็กๆอะนะ เดี๋ยวจะเติมไปอีกนิดนึงนะ แต่โครงสร้างของเขาเริ่มดีขึ้นแล้ว ถ้าเทียบกับตรงนี้นะ โอเค ผ่อนคลายนะคะ เป็นยังไงบ้าง มองขึ้นข้างบนกันดีกว่า โอเค ข้างนี้เจ็บนิดนึงเนาะพี่ตาลพี่แอนเนาะ เยี่ยมเลยค่ะ อาจารย์บางคนบอกว่าทำไมไม่มีเลือดนะไม่มีเลือดเพราะว่าหมอใช้เข็มทู่นั่นเองนะคะหลอกคุณผู้ชมนิดนึงนะมันไม่ได้เป็นเข็มแหลมนะคะ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะคะไม่ได้ ปกปิดหรือว่าบอกไม่ได้ปกปิดเทคนิคอะไรมากนะแต่ว่าเติมเต็มกับผู้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะอันนี้แอบฝากคนไข้ทุกคนเลยนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นในการปรับรูปหน้าเท่านั้นนะคะ
มีคอมเมนต์จากคุณ วีนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะ
นะคะคุณวีลองดูตรงนี้เนี่ยมีเนี่ยริ้วรอยนะเล็กๆน้อยๆนะหมอจะเติมเต็มนะในเริ่มจะฉาบตรงริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเป็นงานละเอียดนิดนึงนะโครงสร้างเขาดีแล้วหมอยกขึ้นมาแล้วถ้าเทียบกับข้างนั้นจะเห็นนะคะแต่ว่าริ้วรอยไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าหมอก็จะเก็บริ้วรอยต่อนะคะ
เห็นค่ะ
เก็บริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะคะริ้วรอยนะคะเอาให้หน้าใสกลับสวีเดนเลยนะ ไม่ใช่ใส่หน้ากับสวีเดนแต่ว่าเป็นหน้าใสกับสวีเดนนะ จะบอกว่าทำไมถึงหน้าใสเราก็ จุดเด่นของพี่แอนเนี่ยอยู่ที่ใต้ตาใสก็พอแล้วนะคะใต้ตาดูสวยนะคะเป็นคนจุดเด่นอยู่ที่ตานะถ้าหมอโบจุดเด่นไม่ได้อยู่ที่ตาเลยของหมอโบนะจุดเด่นอาจจะอยู่ที่ความขาวนะของหมอโบเนาะตาเล็กนิดเดียวเองแต่ว่าของพี่แอนเนี่ยจุดเด่นอยู่ที่ตานะหมออยากจะเน้นนิดนึงก่อนกลับสวีเดนนะคะ เป็นไงบ้างพี่แอน
ตึงตึงอม
เหมือนตอนทำแล้วพี่แอนอมยิ้มยังไงไม่รู้เลย อมยิ้มอยู่เปล่า
พี่วีถามว่าเจ็บมากไหมคะเมื่อทำเสร็จแล้ว
เจ็บไหม เข็มทู่อะพี่วีไม่เจ็บหรอพี่แอนเป็นยังไงบ้างถามพี่แอนดีกว่า
มือเบามากค่ะไม่เจ็บค่ะนิดนึงเหมือนมดกัดค่ะ
มดกัดอะนะนิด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 เวลาเข้าไปนิดนิดหน่อยหน่อยอะนะ
ค่ะ ค่ะมันรู้สึกตึงๆค่ะ จะเป็นสาวอีกครั้งนะ
จะเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งละแอบเติมร่องแก้มให้นิดนึงดีกว่า
ไปปังอลังเวอร์ค่ะ
ร่องแก้มที่ดูมีอายุนะเดี๋ยวจะลดลงละอ๋อลดอายุไปสัก10 ปีดีไหมหรือ5 ปี
10 ปีดีกว่ามั้งค่ะ
อ๋อ 10 ปีมีเลือกได้ด้วยนะ
ค่ะ
ได้เลย
จะเป็นสาว2,000 ปี
สาว2,000 ปี ทำไปก็ บอกหมอไปได้นะว่าจะลดลงกี่ปีนะ
ค่ะ
คุณวีถามว่าอยู่ได้นานแค่ไหนคะ
อยู่ได้นานแค่ไหนคะตัวบำรุงตัวนี้อยู่ได้นานนะคะตัวไฮยานะขึ้นอยู่กับการดูแลของ พี่วีด้วยขึ้นอยู่กับการดูแลของคนไข้ด้วยนะคะตัวนี้เหมือนเติมคอลลาเจนใต้ชั้นผิวตัวไฮยามันชุ่มอุ้มน้ำนะคะ โอเคนะคะร่องแก้มก็น้อยลงละ โอเค นะคะตรงนี้นะไม่มีความเป็นก้อนไม่มีอะไรนะคะนี่เลยนะคะประมาณนี้เลยนะคะ หน้ายกเลยนะคะเพราะมันเป็นการยกหน้าต่างหาก
เป็นไงบ้างคะพี่วีตอนพี่แอน
รู้สึกว่า
ตึงๆเนาะ
ตึงๆ ค่ะ
ตึงๆนะ
ตึงรู้สึกว่าหน้ามันจะยกขึ้น
ยกเนาะ
ค่ะมันความรู้สึกนะคะ
ใช่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ใช้ใหม่นะเนี่ยยังรู้สึกตึงเลยนะเพราะว่าเป็นการยกในระดับของกระดูกนะคะเรียกว่าด้านล่างเลยนะคะติดด้านล่างเลย อย่างเงี้ยยกอย่างนี้เลยเห็นไหมเดี๋ยวจะเห็นทั้งหน้าเลยนะถูกยกขึ้นไปนะคะ หลับตานะ
ค่ะ
บางคนจำเป็นจะต้องใช้วิธีนี้นะคะเพราะว่ามีผล ดีกว่านะคะต้องขึ้นอยู่กับรูปหน้านะคะถ้ารูปหน้าแบบพี่แอนเนี่ยใช้วิธีนี้ดีนะคะเพราะว่าใต้ตาโหลมากเลยนะโหลไปเลย เขียนถูก นะคะ โอเคเริ่มยกแล้วนะนิดเดียวเองนะคะใช้ไม่ถึงนะ ใช้นิดเดียวเองใช้แบบว่า บิดหลอดใช้เลยนะเมื่อกี้หมอบอกบิดหลอดใช้เลยเพราะว่าไม่ได้เยอะเลยนะนิดเดียวเอง โอเคนะคะผ่อนคลายนะ
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะกำลังรับชมอยู่นะมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามคุณหมอนะคะสามารถคอมเมนต์กันมาแบบสดๆได้เลยตอนนี้ที่ Liveสดนะคะคุณหมอโบพร้อมที่จะตอบคำถามทุกคำถามเลยใครที่จะให้กำลังใจพี่แอนนะคะก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยวันนี้พี่แอนก็มาให้คุณหมอดูแลนะคะในส่วนของใต้ตาแล้วก็จะมีร้อยไหมจมูกด้วยนะคะ
พี่แอนมองตาขึ้นนะคะ
สำหรับท่านใดที่ยังกังวลนะคะยังแบบว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะอยากสวยแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองควรที่จะปรับตรงไหนนะคะสามารถส่งรูปภาพนะคะมาให้ทางแอดมินและคุณหมอประเมินให้ก่อนได้ในข้อความนะคะหรือ inbox LINE แอดได้เลยเจ้าหน้าที่แอดมินได้ปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับการจองคิวคุณหมอโบนะคะคุณหมอโบจะ คิวค่อนข้างแน่นนิดนึงเนาะคุณผู้ชมนะคะที่ รู้วันเวลาที่จะสามารถมาทำแล้วก็สามารถทักเข้ามาถามในเพจได้เลยนะคะ ว่าคุณหมอว่างไหมคะวันนี้คุณหมอเข้าที่ไหนเนาะทางแอดมินทางเลขาแพทย์จะได้ ช่วยเช็คคิวให้นะคะจองก่อนสวยก่อนแน่นอนค่ะ มีคำถามนะคะจากคุณลักษณ์นะคะถามว่าราคาเท่าไหร่คะในส่วนของราคานะคะจะขึ้นอยู่กับ ปัญหาของคนไข้แต่ละคนนะคะว่ามีปัญหามากน้อยเพียงใดนะคะบางคนต้องปรับเยอะบางคนต้องปรับน้อยนะคะอยู่ที่พื้นฐานความกังวลและปัญหาที่ต้องเจอค่ะ หากยังแบบว่าไม่รู้ว่าควรที่จะเติมเท่าไหร่ดีนะสามารถจองคิวมาปรึกษาคุณหมอได้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ ตอนนี้คุณหมอก็กำลังทำให้พี่แอนนะคะ หลังทำเสร็จสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นเหมือนข้างนี้เพิ่งทำเสร็จไปนะคะ ก็ไม่ได้มีเรื่องของรอยช้ำพักฟื้นอะไรนะคะ ไม่ต้องพักฟื้นนะคะ แล้วก็ ทำงานได้ปกตินะ แล้วก็อาจจะหลบหลีกเรื่องของซาวน่านิดหน่อยเนาะ นวดหน้านะ หลบหลีกก่อนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเติมไปจะไปกดอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งไปกดนะคะ สัก2อาทิตย์นะ หลีกเลี่ยงการนวดหน้าซาวน่าสัก2อาทิตย์นะคะ สิ่งที่เติมไปเป็นตัวบำรุงริ้วรอยเห็นไหมคะ คนไข้มีริ้วรอยเหมือนกระดาษ A4 ถูกพับมานานมากเลย แล้ว A4 มันถูกพับมานานมันก็ต้องมีรอยอยู่นะ หมอโบก็เติมร่องๆตรงนี้ด้วยตัวไฮยานะคะ ตัวที่อุ้มน้ำดีที่สุดในผิวหนังของเราแล้วนะคะ การเติมก็จะค่อยๆเติมนะคะ ค่อยๆริ้วทีละริ้วทีละริ้วนะคะ กล้องน่าจะมองเห็นอันเล็กๆนะคะ เล็กๆ ตอนนี้จะเป็นตัวฉากอันเล็กๆแล้ว นะ โครงสร้างได้ยกขึ้นไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างตอนนี้
ตึงค่ะ
ตึงนะ ตอนนี้ก็ตึงๆแหละนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีผสมยาชาด้วย ก็จะตึงๆนะ ไม่ทรมานเนาะ ผ่อนคลายนะ ผ่อนคลายได้นะ คนที่ไม่ผ่อนคลายอาจจะเป็นคนดู <laughs> คนดูอาจจะลุ้นนิดนึงนะ ดูตรงนี้ไปนะคะ เล็กๆโอเค เยี่ยมเลย สวยเลยอะ หมอว่าชอบมากเลย แอบเติมร่องแก้มให้นิดนึงดีกว่า
แอบเยอะๆก็ได้ค่ะ
แอบเยอะๆได้นะ ได้ใช่ไหม
แอบเยอะๆค่ะ
แอบเยอะๆได้เลยนะคนไข้
แอบเยอะๆค่ะเดี๋ยวมันจะ
แอบเยอะๆเลย <laughs> เล่นมุกไง คนไข้เล่นมุกเนี่ย
ค่ะ ชอบสนุกค่ะ
สำหรับ เป็นคนอารมณ์ดีเนาะพี่แอนเนาะ
อารมณ์ดีนะ
การที่เราอารมณ์ดีมันก็จะทำให้เราแบบดู
เขาบอกว่าคนสเปนใจดีใช่ไหม
เด็กดูสุขภาพดี
ค่ะสวีเดน
เอ้ย
สวีเดนค่ะ
สวีเดน มันสอเสือเหมือนกันนะ โอเคนะเดี๋ยวหมอมีจ็อบเติมนะในการยกจมูกเพิ่มนะ
แล้วมันเป็นฝรั่งแล้วสวย
เป็นฝรั่ง
เป็นดาราสวยแล้ว คนจำไม่ได้อีก
โอเคงั้นก็นะคะเดี๋ยวว่าจะขออนุญาตไปเติมจมูกให้กับ พี่แอนเนาะวันนี้พี่แอนเป็นยังไงบ้างให้พี่แอนสรุปเกี่ยวกับการเติมใต้ตาเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเดี๋ยวพี่แอนนั่งตัวตรงได้เลยค่ะ โอเค
รู้สึกว่า มั่นใจค่ะรู้สึกว่าหน้าตึงรู้สึกว่า
เดี๋ยวพี่แอนดูกระจกหน่อยเนาะเดี๋ยวให้พี่แอนดูกระจกหน่อยนะคะ
คนไข้คุณผู้ชมได้ดูพี่แอนไม่ได้ดูเลยนะ
โอเค เป็นไงบ้างเอ่ยจับได้เลยค่ะพี่แอนจับส่องได้เลยดูได้เลย เป็นไงบ้างเปลี่ยนแปลงไปยังไงไหม
มันรู้สึกตึงค่ะ
ตึงนะเป็นการยกหน้านั่นเอง
ตรงนี้มันเดี๋ยวมันจะยก
ใช่มันจะยุบเองเพราะว่าตรงนี้หมอเน้นตรงริ้วรอยเล็กๆเส้นเล็กๆที่มันเกิดริ้วรอยขึ้น
ก็เป็นแค่จุด เล็กๆค่ะ
เล็กๆไม่มีแผลเป็น
ไม่มีแผลเป็น
ตอนแรกบอกว่าจะมีแผลเป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกกลัวมีแผล
ค่ะกลัวค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ชอบที่มาผ่าตัดแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะอายุ 62แล้วก็มาทำความสวยนะคะ
เข้าใจตอนแรกๆที่ใครหลาย ๆ คนมาก็จะกลัวโน่นกลัวนี่นะแต่ยังไงก็ลองสอบถามกันมานะคะยินดีที่จะตอบแล้วก็
ค่ะ
เข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาให้นะคะ ได้ที่ Line แอดแล้วก็ Facebook นะที่ Inbox นะคะหมอโบยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาตลอดเวลาเลยนะคะ 24 ชั่วโมงเลยยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะที่อนุญาตให้เรารีวิว
ขอบคุณค่ะ
เกี่ยวกับการทำดวงตาให้สดใสดูมีเสน่ห์นะมากขึ้นนะวันนี้เราลาไปก่อนกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ